สวัสดีค่ะ ท่านผู้รักสุขภาพที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันครูแจง แข็งแรงอ่อนเยาว์ในวัย หกสิบสี่ ปี วันนี้มีเคล็ดลับ การดูแลสุขภาพหลังของเราค่ะท่านคะ หลายๆท่านพออายุมากขึ้นจากทำงานที่มากขึ้นนะคะ ก็เกิดอาการปวดหลังหลังล่างบ้าง หลังกลางบ้าง หลังบนบ้างนะคะ วันนี้ก็มีทั้งการป้องกันและการรักษาให้หายนะคะท่าน ก่อนอื่นก็จะเสนอการป้องกันโดยท่านอนนะคะ เราเรียกว่า rolling ค่ะ rolling body ของเรานะคะท่าน ท่านก็ นั่งนะคะ แล้วก็เอามือประสานไว้ทั้งข้างใต้เข่านะคะ ท่านี้เนี่ยไม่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 อันตรายอะไรนะคะ เราก็เซฟไว้โดยที่มี มีผ้าห่มนะคะ หลายๆชั้นก็ได้นะคะท่าน แล้วเวลาที่ท่าน rolling เนี่ย ท่านท่านโยกตัวไปเนี่ย ท่านก็อย่าให้ไปจนถึงคอของท่านนะคะ ท่าน rolling เนี่ยเพื่อที่จะบำรุงรักษาไตช่วงนี้ค่ะท่านคะ นะคะ ท่านก็ทำเบาๆแค่นี้ค่ะท่านคะ และท่านก็ จินตนาการว่าท่านเป็นเด็กนะคะ ครูแจงก็จินตนาการว่าครูแจงเป็นเด็กอายุแค่หกขวบนะคะ ที่มีความยืดหยุ่น มีไตที่แข็งแรง มีหลังที่แข็งแรง เราก็ส่ง พลังไปนะคะ อันนี้ก็เป็นท่าวอร์ม ทำให้ไตของท่านแข็งแรงค่ะท่านคะ เราก็ยังมีท่าวอร์มในท่ายืนนะคะท่าน ในท่ายืนเนี่ยครูแจงก็จะเสนอท่า Dancing with the Universe นะคะท่าน เราถูมือให้เกิดความร้อน แล้วก็เอาไปวางไว้ที่ไตของเรานะคะท่าน จากนั้น เราก็ หายใจเข้า และออกเนี่ยตามธรรมชาติของเราค่ะท่าน เราหมุนเล็กๆก่อนนะคะท่าน หมุนเล็กๆไป สบายๆตามเข็มนาฬิกา แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความสบาย เราก็หมุนให้วงกลมเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะคะ การที่เราวาดวงกลมเนี่ย จะทำให้แกนกระดูกของเราเนี่ย เข้าที่เข้าทางนะคะท่าน เราหมุนไป เก้ารอบสิบรอบแล้วเราก็หมุนกลับค่ะท่าน ท่า Dancing with the Universe นะคะท่าน จากนั้นเนี่ยท่านี้จะช่วยหลังล่างนะคะ ส่วนหลังบนและหลังกลางนะคะ ท่านก็ก้มตัวไปค่ะท่านคะ และท่านก็หมุน หมุนตัวแบบนี้นะคะ ท่านหมุนช้าๆ สบายๆ อย่าหลับตานะคะ หายใจเข้าออกตามปกติเลยค่ะท่านคะค่ะ จากนั้น ออพอท่านรู้สึกสบายแล้วท่านก็หมุนกลับค่ะท่าน หมุน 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 หมุนกลับ นะคะท่าน เสร็จแล้ว ท่านก็หายใจเข้าลึกๆนะคะส่งพลังไปที่หลังล่างของท่านค่ะ หายใจออกเก็บพลังหายใจเข้าส่งพลังไปที่ไตของท่านนะคะหายใจออกเก็บพลังทำซ้ำๆเช่นนี้หลายๆครั้งนะคะท่าน และจากนั้นนะคะท่านก็ถูไตของท่านถูหลังล่างของท่านนะคะให้หลังล่างของท่านแข็งแรงค่ะ นะคะจากนั้นเรามาทำท่าที่สองนะคะเป็นท่า play with the chi ball แบบง่ายๆนะคะท่านก็กอบรวบพลังชี่มากมายมหาศาล นะคะขึ้นมาสร้างชี่บอลของท่านนะคะจะลูกขนาดใดก็ได้ค่ะลูกขนาดเล็กก่อนก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกตามปกติค่ะแล้วท่านก็ โยกลูกบอลพลังชี่ของท่านไปทางซ้าย ด้านบน และด้านขวานะคะ ท่านก็หายใจตามธรรมชาติของท่านค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว ท่านก็ ทำให้ลูกบอลพลังชี่เนี่ย ไปด้านไปไปด้านหลังประมาณสี่สิบห้าองศาทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านบน ด้านหลัง ด้านบน เราจะเพิ่มพลังชี่บอลของเราให้มากขึ้นโดยทำเป็นเลขแปดแนวนอนค่ะลงไปทางซ้าย แล้วเอามาขึ้นตรงกลางนะคะแล้วก็ไป ทางขวาทางด้านหลังเอามาขึ้นตรงกลาง ทำชี่บอลของท่านนะคะให้เป็นเลขแปดเพื่อที่ท่านจะได้รับพลังชี่มากมายมหาศาลและในท่านี้เองค่ะท่านท่านก็กำหนดจิตนะคะให้ ชี่ที่ท่านได้รับมากมายมหาศาลนี้เข้าไปรักษาหลังของท่านนะคะ ท่านจะทำให้บอลูกบอลเป็นลูกใหญ่ก็ได้นะคะแล้วท่านก็ ทำเป็นเลขแปดใหญ่ๆก็ได้นะคะเป็นลูกบอลพลังชี่ลูกใหญ่ มหาศาลนะคะ เสร็จแล้วพอท่านรู้สึกว่า หลังของท่านได้รับความผ่อนคลายดีแล้วนะคะท่านก็เอาลูกบอลพลังชี่มากมายมหาศาลนี้นะคะค่อยๆวางลง นะคะเพื่อไปผสมผสานกับเอิร์ธชี่นะคะแล้วก็เอาพลังมากมายมหาศาลนี้มาผนึกกับ Heaven Chi ในตัวของท่านค่ะท่านคะ นะคะท่านี้ครูแจงจะทำด้านข้างให้ดูนะคะ ท่านก็ เอาลูกบอลพลังชี่นะคะ มาผสมกับ Earth ชี่และเอามาผสมผสานกับ Human ชี่ในตัวท่านนะคะ และท่านหงายค่ะท่านี้นะคะ แกนกระดูกของท่านทุกส่วนนะคะ ก็จะเข้าที่เข้าทาง นะคะ แกนกระดูกตั้งแต่ก้นกบยันไปถึงกะโหลกศีรษะนะคะ ก็จะเข้าที่เข้าทาง ทุกอย่างนะคะทำให้ท่านมีพลังมากมายค่ะท่าน จากนั้น นะคะ ท่านก็เอาลูกบอลพลังชี่เนี่ยมาอยู่ที่ตรงบริเวณ เอ่อ loving ชี่ของท่านนะคะ แล้วท่านก็เติมพลังชี่นะคะของท่านนะคะที่บริเวณ เอ่อ loving ชี่ของท่านนะคะ บริเวณ หลังกลางและหลังบนนะคะ เพื่อที่จะทำให้ อาการปวดต่างๆเนี่ยทุเลาเบาบางลง ถ้าเผื่อว่าเป็นหลัง บนหรือหลังกลางนะคะ พลังชี่มากมายมหาศาลครูแจงก็สัมผัสได้ถึงยิบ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 ที่ฝ่ามือทั้งสองนะคะ จากนั้นท่านก็กอบรวบพลังชี่ไปเก็บไว้นะคะ ที่ ตันเถียนล่างนะคะ แล้วก็รวมทั้ง โดยเฉพาะที่ไตทั้งสองข้างนะคะ ท่านเอามือวางไว้ แล้วก็ถูไตให้เกิดความร้อนนะคะ เพื่อที่จะ เก็บพลังดีๆที่ได้จากการฝึกทั้งหมดนะคะ ไปที่หลังล่างไตของท่านด้วยนะคะ ทำเช่นนี้ปรมาจารย์ทางศาสตร์ชี่กงก็รับประกันว่าทุกท่านจะสามารถทั้งป้องกันและรักษาอาการปวดหลังได้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีและมีความสุขจากดิฉันครูแจงแข็งแรงอ่อนเยาว์ค่ะ